ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวเกดแก้วก็มีเรื่องราวข่าวๆดีๆเอามาฝากมาต้อน พี เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกๆท่านนั่นเองเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทุกคนหลายๆคนก็อาจจะเห็นแต่หลายๆคนก็อาจจะบ่เห็นเนาะทุกคนเนาะ อ่า คลิปตัวนี้ทุกคนระหว่าง ระหว่างไฮไลท์สุดมันเนาะ นัดซิ่ง เด็กไทยดวลกับเด็กลาวระดับห้าดาว ลองนับผลรอง ผลเนาะ อันนี้ก็คือเป็นนักบอลทุกคนระหว่างเด็กไทยกับเด็กลาวเนาะที่ว่า อ่าเตะบานเนาะทุกคนเนาะ แข่งขันเตะบานนั่นเองทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทุกคนที่ว่าเราจะไปลุ้นกันเนาะทุกคนว่าว่าอ่า ทางใดจะได้ทุกคนก็บ่ได้มีเจตนาเด้อทุกคนที่ว่าจะเอาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะทุกคนแต่เราจะเชียร์ทุกคน ซึ่งสาวเกดแก้วก็บ่เคยว่าจะเบิ่งอาการเตะบานแต่มื้อนี้เป็นคลิปแรกเลยเนาะที่ว่า สาวเกดแก้วมาเบิ่ง อ่า การเตะบานนั่นเองทุกคนเพราะเมื่อก่อนบ่ค่อยได้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะแต่มื้อนี้เห็นแล้วทุกคนคือว่า มีกระจิตกระใจอยากเบิ่งแล้วก็อยากให้ พี เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าเด็กๆและมีความสามารถส่ำใดเนาะเด็กไทยเด็กลาวทุกคนเนาะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมตัวนี้ไปพร้อมกันเนาะทุกคนรับชมคลิปนี้ทุกคนเนาะว่าจะมันส่ำใดเนาะทุกคนตอนที่ไปรับชมก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปเนาะที่ว่าเอาคลิปของเพิ่นไปเผยแพร่ไปรีแอคชั่นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวทุกคนเราไปรับชมพร้อมกันเลย
กางเกงสีขาวจะบุกจากขวาไปซ้ายครับเป็นฝ่ายเขียนลูกเริ่มเล่นครับเกมเริ่มครับมาชมกันนะสุดมันแน่นอนอ้าวแล้วอย่างไรครับ โอ้ ฝ่ายกระซิบให้แล้วโอ้ยเกือบได้ยังไม่ได้ครับโอ้ย เกือบได้ครับ โอ้ยโดนเกี่ยวแบบนี้ โอ้โหดูตองเจเออขอโทษขอโทษเพื่อนโอเค เล่นที่บอลเลยครับเจตนาคนโอ้โห ต้องระวังร่างกายให้ดีครับช่วยแล้วต้องเคลื่อนที่บอลให้ไวครับโปรดไปได้เฉยครับโปรดแหวกไปสอง สาม สี่แล้วขวางอีกแล้วครับท่านโอ้โหใบจะมาหรือเปล่า โอ้ใบเหลืองต้องมาแน่นอนครับ obstruction แล้วเจตนาขวางโอ้ผู้ตัดสินคว้าสองใบจะให้รวมกันเป็นแดงนะเนี่ยเช่นกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตองเจอยู่ที่บอล สัญญาณมายิงยัดไส้เซฟได้โอ้โห ดูแทงมาหลุดหลุดมาแล้วเข้าขวาขวามีโอกาสจะยิงโอ้สไลด์ดักได้ตรงนั้นเป็นของลาวแล้วสไลด์จิ้มโอโปดจนเท้าไวครับโปดลุกขึ้นเร็วเข้าขวาเข้าแล้วยิงโอ้เรียบร้อยครับลาวขึ้นนำไปก่อนโอ้โหต้านไม่อยู่ครับ ลาวมาสด้าแล้วดูรูปร่างเขาใหญ่มากอ่ะ ขอเสียงหน่อยขอเสียงใครตรงนั้น เบียดสู้ไม่ได้ครับ โอ้โหจะน่วมเอาเสียก่อน โอ้ยโดนนำไปแล้วครับแท็กทีจากไทยดูหลุดมาแล้วตั้งตั้งเรียบร้อ ย โก โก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 ตังตังนะหมายเลขสี่ครับโอ้ตีเสมอทันควันครับพลังจิ๋วผิวไหวเหนือสายน้ำดูไปเฉยเลยครับถึงจะน้อยกว่าแต่ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับนี่สากล อันนี้ต้องไปเรียนรู้เขานะครับ แล้วขวาได้นนเอาเข้าประตูไปหรือเปล่าโอ้โหเซฟได้แล้วโดนเม้นแบบนี้นี่หมิ่นประมาทผมครับโอเคนะแคปไว้เรียบร้อยครับ โอ้โหแล้ว ชนเนี่ยเอาล้มอีกแล้วอ่ะเนี่ยดูเอาครับอ่ะให้ภาพมันฟ้องเนี่ยเล่นบอลไหมล่ะครับเนี่ย อ่ะภาพมีคนเขาดูทั้งโลกนะฮะ อ่า สัญญาณมาตองเจปั่นติดบล็อกอีกทีนึงครับแม่ไม่ยังไม่ได้ครับอีกทีนึงมาดูฝั่งขวายัดเข้ามาคัดแบ็กแล้วโปดลื่นโอ้ไปลื่นครับมาดูเกมโต้โต้ของเราแล้วเร็วเหลือเกินครับมีซ้ายเติมแทงหลุดมาตองเจสกัดจังหวะสุดท้ายไว้ได้ครับโอ้ยเกือบไปเชื่อว่าข้างสนามเนี่ยนั่งกันไม่ติดแล้วครับ ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวครับจบครึ่งแรกไปครับโอ้โห เริ่มครับมาชมกันต่อครับโอ้มันทั้งในสนามและนอกสนามครับอย่าให้ได้เกิดได้ขึ้นนะฮะโฟกัสในสนามกันต่อไปครับ อีกสิบห้าทีครับ โปรดน้องรักนะยิงสวยให้พี่ตองเจตองเจลองสั่นสาวโอ้โหใส่ไกลครับ ทางเร็วออกมาโฉบได้เร็วมากโปรดเท้าไวเหลือเกินโปรดจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษโปรดซัดแล้วไม่ต้องกรอบโอ้โหเทพเทพจ้องอยู่กับตันเทพครับโยกโยกเข้าทางมาโปรดช่วยดักครับแล้วดูจะล็อกเข้าไปในกรอบเขตโทษโปรดล้มคว่ำขมำไปแล้วปั๊มฟาวไปก่อนเลยครับ แล้วดูภาพช้าดูเนี่ยตรงนั้น ดูดูมีมือมือกดกดหลังโอ้โหทุ่มเป็นผู้ปกครองที่อยู่หลังประตูนี่ต้อง ให้หลบโอ้โห ได้จุดโทษหรือเปล่าครับ โอ้เกือบโอ้อีกฝั่งเกือบโดนจะสูตรหรือไม่นะอยู่ที่บอลเนี่ยเป็นทางฝั่งของน้องสีหมอครับ แล้วจะมีสูตรโอ้โหมากันเต็ม มากันเต็มครับตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่เปลี่ยนจุดแล้วเข้าเลยไหมโอ้ยโดนจะโดนโต้โดนโต้โอ้โห ต้องมีสูตรบ้างครับยิงดื้อๆไม่ได้แล้วโอ้โหดีเซลกระโจนมาไม่มีบอลเลยครับ โอ้ยเซฟร่างกายเลยครับในสนามเขาเห็นกันหมด มาแล้วครับหมายเลขสิบหกครับอีกอีกทีนึงนี่น่าจะโดนดูครับเนี่ย เนี่ยดูฮะดีเซลได้บอลมาแล้วดูไม่เกี่ยวกับบอลแล้วกระโจนมาทำไมล่ะ อุ้ยเล่นที่บอลจะดีที่สุดครับ โอ้โหมองในเชิงพัฒนาครับผมสงสารแล้วเด็กๆชิงได้ชื่นชมทีมจากเพื่อนบ้านมากครับแต่ก็อยากให้บอลเราในโซนอาเซียนโซนเอเชียเราพัฒนาไปร่วมกันครับแล้วนนคว้าได้เข้าไปเลยครับทีมจากลาวครับโอ้ขึ้นนำแท็กทีมครับสองต่อหนึ่งครับขึ้นนำอีกแล้วครับโอ้โหปั่นยิงไกลแล้วดีมากครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาปั่นค่อนข้างดี เอาอัสลานเป็นประตูแล้วยิงเรียบร้อยโอ้ ตีเสมออีกแล้วสีหมอกบอกว่าผมขอยิงบ้างครับขี่ม้าสีหมอกแล้วบอกว่ามีประตูที่สองตีเสมอได้ครับมาดูภาพช้าสีหมอกจับพลิกขวาแล้วอู้ยิงครับเพชรฆาตการจบสกอร์คมกริบเหมือนกันครับเนี่ยนี่ตองเจลองซัดไกลแล้วฮุกไม่โตโอ้ยปัดเข้าทางของตังตังโอ้ยโอ้ยแล้ว สีหมอกแล้วตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูดิครับอุ้ยทะยานเสียบต้องจุดโทษแล้วครับแบบนี้ ได้ไหมไม่ได้เลยครับเพราะว่าในกรอบเดี๋ยวดูก่อนครับเปิดปุ่มอุ้ยน้องอย่าเล่นแบบนี้เลยผมทนดูจะไม่ได้โอ้โห จะทนดูไม่ได้แล้วอะ โอ้โหดูกระโจนมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยในกรอบเขตโทษเราไม่เจอบอลครับ ใจสั่นแล้วมีโอกาสยิงไม่เข้าครับ โอ้โห จะหักครับเด็กเนี่ยอนาคตไกลครับกลุ่มเนี้ยชุดเนี้ยหลายๆคนไปเล่นอัดสัมด้วยนะฮะ อุ้ยต้องต้องเซฟกันหน่อยครับน้องๆนะฮะ จุดดีเราก็ชื่นชมครับฟรีคิกของเราก็ดีเหมือนกันร่างกายดีนะชื่นชมแล้วดูโปรดเอาตัวรอดไหมโปรดหนีอย่าคล้องไว้นานโปรดเอ้ยล้มไปแล้วเข้าทางเข้าทางแล้วดู พยายามจะช่วยเพื่อนแต่ร่างกายสู้ไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องปกติครับเปิดปุ่มเมื่อสักครู่นี้ฮะไปเปิดกติกาดูได้อันนี้พูดตามความจริงเนาะผมดูบอลพรีเมียร์ลีกมาก็เยอะครับแล้วโอ้โห เนี่ยครับ ไม่เกี่ยวกับบอลโดนใบแน่ครับโดนใบแน่นอนสิบเจ็ดเนี่ยครับหนักหมายเลขสิบเจ็ดน้องต้องเซฟนิดนึงครับโดนใบเหลืองเฮ้ยสิบเจ็ดเหมือน จบเกมทำอะไรกันไม่ได้ครับไปดวลโทษครับโอ้ดีทั้งคู่ครับวันนี้ลาวก็จัดหนักจัดเต็มครับ รูปร่างค่อนข้างดีครับฟรีคิกทีเด็ดทีขาดของเขาเนี่ยก็ ทำให้แท็กทีมต้องเหนื่อยมาแล้วด้วยครับ มาดูกันต่อครับในการดวลจุดโทษครับ ผู้เล่นของแท็กทีมครับตองเจ จะยิงเข้าหรือไม่นะครับ โอ้โหติดเซฟครับโอ้โหเซฟได้โอ้อ่านเกมดีมากครับจะเซฟได้หรือเปล่าครับน้องนนท์หมายเลขสิบเอ็ด รูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่ครับวิ่งซอยเท้ามาแล้วยิงเข้าไปครับโอ้โห ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับเมนแบบนี้ชื่นชอบโปรดยิงไม่เข้าครับโอ้โหไม่แม่นโทษกันเลยครับโอ้ร้อยกว่าท่านนะครับตอนนี้ ยิงเซฟได้เหมือนกันยังอยู่ โอ้โหนนยังอยู่ครับ เซฟได้อ๋อแม่นิกกี้บอกมีคนหนึ่งด่าใช่ไหมครับผมก็อ่านว่าเหมือนที่อ้าวติดเซฟโอ้ต่างๆยิงไม่เข้าครับนะจบไปเลยครับแบบนี้ โอ้โหต่างๆก็ยิงไม่เข้าครับ แบบนี้ก็จบไปเลยครับ โอ้โห จบไปเลยครับไม่ต้องยิงคนต่อไปแล้วสามคนยิงไม่เข้าเลยครับของแท็กทีมไม่เป็นไรครับโอ้ยิงอีกยาวไกลครับ โอ้แต่ต้องทีมเราของมาสด้าเราก็มาดีมากครับต้องยอมรับครับร่างกายเขามาดีด้วยครับแล้วก็ฟรีคิกก็ทีเด็ดครับประตูก็เหนียวครับไม่เป็นไรครับ โอ้ถือว่ามันมากครับเกมนี้ ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลครับเด็กๆครับไม่ต้องไปเสียใจนะฮะ อีกยาวไกลครับ
โอ้โห ทุกคนนี่ก็เป็นครั้งแรกของสาวเกดแก้วที่ว่าได้เบิ่งเนาะทุกคนได้เบิ่งอันการ เตะบานเนาะทุกคนหรือว่านักฟุตบอลเนาะทุกคนที่ว่า เด็กลาวกับเด็กไทยก็มีใจปั้มเนาะทุกคนสู้ไม่ถอยเนาะทุกคนเนาะอ่าได้หนึ่งต่อศูนย์ทุกคนแต่สาวเกดแก้วกับบ่ฮู้เกี่ยวกับนักฟุตบอลเนาะทุกคนเนาะว่า อ่าต้องจังใดจังใดเนาะทุกคนเนาะแต่เห็นตัวเลขจะบอกว่า หนึ่งต่อศูนย์นั่นเองทุกคนนี่ก็เป็นความมันอีกเนาะอีกแบบนึงทุกคนเนาะแล้วก็เป็นการที่ว่า ดวลกันคักเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นความม่วนอีกทุกคนเป็นสำหรับผู้เชียร์นั่นเองทุกคนเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ว่าสาวเกดแก้วเอามาฝากมาต้อน พี เอฟ ซี มื้อนี้นั่นเองเนาะ พี เอฟ ซี เนาะครั้งแรกได้เบิ่งกับบ่ฮู้จะอธิบายให้ พี เอฟ ซี ฟังจังใดทุกคนเนาะเพราะว่า กับบ่ค่อยฮู้เกี่ยวกับตัวนี้แต่ว่ามื้อนี้แบบมีอิหยังกับบ่ฮู้โดนใจให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เนาะ พี เอฟ ซี เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็แบบสุดยอดเลยทุกคนที่ว่าได้เบิ่งฮู้เรื่องราวสำนี้ทุกคนมื้อนี้เนาะ สาวเกดแก้วก็แบบว่าก็สาวเกดแก้วก็บ่มีเจตนาที่ว่าจะเอาไปเปรียบเทียบเนาะทุกคนนี่ก็คือเป็นการแบบเบิ่งอย่างสนุกสนานนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็แบบอ่า พี เอฟ ซี เนาะที่ว่าอันนั้น ผู้ใดฮู้กับเกี่ยวอันนี้คอมเมนต์บอกสาวเกดแก้วนั่นเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนสาวเกดแก้วก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อ พี เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย